ดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้นุดาวก็เห็นคุณตานะคะกำลังทำงานเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคุณตา
อันนี้ มันเป็นงานไม้ประกอบอะครับ
คุณตาทำส่งเขาเหรอคะ
ทำขายนะครับทำจากไม้อัดนะครับ
อ๋อไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
ซื้อเป็นแผ่นมาครับ
ซื้อมาเหรอ แล้วตาอยู่ที่ไหนพักที่ไหนเนี่ย
เรื่องประกาศ ผมอยู่หนองโค้งสันกำแพง
ไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหม
ผมพักแถวนี้
เนาะโหยร้อนไหมเนี่ย
ร้อนก็ทนแล้วครับ
โอ้ ของดีวางเต็มเลย
ผมออกบ้านมา5 ปีแล้ว
เหรอทำไมอ่ะ
เพราะผมไม่ถูกกับพี่เขย
ไม่ถูกกับพี่เขย เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะตา
ก็อยู่สันกำแพงนะครับ
แต่ว่าออกมาอยู่ข้างนอก
ครับ5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
กลับบ้านไม่มีความสุขกลับไปทำไมอ่ะ
เหรอ
ไหนจะเหนื่อยไหนจะค่ารถ
เหรอ แล้วคุณตาพักที่ไหนที่เป็นหลักเป็นแหล่งไหมหรือว่าไม่
มีที่นอนหน้าร้านขายยา ตรงไป
อ๋อหนูขออนุญาตถ่ายคลิปคุณตานะเผื่อมีคนมาอุดหนุนคุณตานะ
ได้ครับ
แล้วคุณตาขายยังไงเนี่ย
มันชิ้นละ40 บาทครับ
ชิ้นละ40 บาท
ครับ
โอ
ดอกไม้ 20แมลง20
้ อันนี้หยิบเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ถูกครับ
อ๋อคุณตาก็ขายแบบนี้เลยใช่ไหมนั่งขายแบบนี้แล้วมีคนซื้อไหมแต่ละวัน
ก็ได้กินข้าวเพราะไอ้นี่แหละครับ
อ๋อได้ยินข้าวเพราะอันนี้เหรอ
ก็ผมทำงานอันนี้อันเดียว
เนาะ อ๋อ
ไม่มีงานอื่น
แล้วมานั่งกี่โมงตั้งแต่กี่โมง
ก็7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
เพราะนอนตื่นสายได้ไง
เหรอ
ใช่ไหมตื่นสายก็อายเขา
อ๋อ อืมอืมอืม
รีบย้ายของมา
เนาะ อันนี้คือคุณตาทำเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
คำถามนี้ผมไม่ตอบ ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
ใช่ไหม โอ้เก่งจังไม่ความหมายหนูคิดว่าแบบคุณตาแบบไปซื้อมาแบบนี้หรือว่าแบบทำเองอะไรเงี้ย
มันไม่มีไม้เป็นแผ่น วาดแบบด้วยฉลุ
อืมเก่งจังเลย
กว่าจะได้ต้องมาปาดทิ้งต้องมาขัดกระดาษทราย
โอ
เพราะถ้ามันห้นามันจะไม่สวย
อ่าอ่าอ่า
ต้องขัดให้บางอยู่
อ๋อ แล้วกินข้าวยัง
ยังไม่ได้กิน
ทำไมยังไม่ได้กินอ่ะ
รอเปิดบิลก่อน
อ๋อยังไม่มีเงินซื้อข้าวกินเหรอ
รอเปิดบิลก่อน ผมคืนของมีแค่เนี้ย ก็เลยตั้งหน้าตาทำงาน
เหรอ หิวข้าวไหม
ยังไม่กินอะไรอ่ะ
หิวไหมล่ะถ้าหิวหนูจะซื้อมาให้กิน
ยังไม่รู้จะกินอะไรให้แต่ให้ตังค์ดีกว่าหิวค่อยซื้อกิน
เหรอไหนตาลองทำให้หนูดูแล้วสิแล้วหนูจะให้ตังค์ ทำยังไงบ้าง ไหนประกอบยังไงตาลองทำให้หนูดูแล้วหนูถึงจะให้ ตาลองทำให้ท่านผู้ชมดูสิ ตาก็ผสมสีเองเลยเนาะ
ทุกอย่างครับซื้อแม่สีมา
อืม อ่า หนูจะให้ตาทำให้ดูแล้วหนูถึงจะให้ตังตาโอเคไหม แล้วตาคิดค้นเองเหรอหรือยังไง คิดค้นเองหมดเลย
คำถามนี้ผมต้องตอบด้วยเหรอ
อ้าวก็แค่อยากรู้ไงว่าแบบคิดเองแล้วไปเห็นมาแล้วทำตามไง
ถ้ามันมีอย่างนี้นะมันก็ต้องเกลื่อนเมืองสิครับ
โอ้แสดงว่าตาคิดเองเลย
ต้องคิดเองครับ
เก่งนะเนี่ยคุณตาเนี่ย
เริ่มจากไม้อาดแผ่นเดียวนี่แหละครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
มันมีตั้งแต่ผีเสื้อแมงปอผึ้ง
อืมโอ้ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะงานคุณตานะนี่ โอ้ทุกคนดูสิคุณตามีสีชมพูสีขาวด้วย
สีแดงนะขายดีที่สุด
อ๋อ แล้วมีลูกค้าประจำไหมหรือว่าแล้วแต่
จอนนี่แหละครับ
อ๋อจอนเนาะ
จอนนะดีซื้อทีเยอะๆเพราะเวลามันเต็มช่อขึ้นมา
อ๋อ
ไม่ซื้อให้ตัวเองก็ซื้อฝากคนอื่น
อืม อืม
ไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ไหมโอ้ดีดีดีตาดี
เพราะของมันมีที่เดียวครับ
โอ้โห
ซื้อไปฝากเพื่อนคนนั้นคนนี้
ต้นทุนเราใช้หลายตังค์ไหมตาไปซื้อมาเนี่ย
ลงทุน500ทำของประมาณ 8,000
โอ้โห แสดงว่ามีตังค์เยอะสิ
เวลาล่ะ
เวลา <laughs> อ๋อวันเวลาผ่านไปนี้ใช่ไหม
เวลาล่ะ
อ๋อ
เวลาล่ะครับเอาเวลาหารด้วย
อืมแต่ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ทำได้นานเนาะ
ครับ
โอ
นี่เห้ลืออยู่2แผ่น
โอ้โน่นนะผู้ชม
2 แผ่นใหญ่ๆ
ก็ท่านผู้ชมถ้าใครที่อยู่แถวกาดหลวงวโรก็มาอุดหนุนคุณตาได้นะคะทุกคน อยู่โซนข้างหน้านะคะ โซนข้างหน้าตรงสะพานนะทุกคนนะ คุณตาชื่อคุณตาอะไรเอ่ย
ชื่อลุงนิดครับ
ลุงนิด
ครับ
โอ้ลุงนิดนี่นะคะลุงนิดหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะมาอุดหนุนคุณตาได้
เห็นดอกไม้เห็นแมลงก็รู้ละ
โอ้ก็รู้เลยหน้าตาหล่อๆนี่รู้เลยว่าเป็นลุงนิดใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
มีอยู่เจ้าเดียว
มีอยู่เจ้าเดียวหน้าตาหล่ออยู่คนเดียวแถวนี้แหละ <laughs> นี่ หนูอยากเห็นตอนที่ตาต่อกันอ่ะต่อยังไงอ่ะให้ดูได้ไหมเดี๋ยวจะให้ตังค์
อ๋อ
เวลาต่อกันเป็นดอกไม้แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
มันใส่ลวดเข้าไปแล้วก็เจาะน้ำลูก
อืม ไหนหนูจะให้ตา100ตาทำให้หนูดูได้ไหมอยากให้คนดูเขาจะได้มาอุดหนุนตา
มันไม่รู้จะให้ทำยังไงอ่ะ ก็มันแค่เนี้ย
อืม อืมอืม
เนี่ยมันเป็นลวด
อ่าอ๋ออ๋อเสียบเข้าไปใช่ไหมตา อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วดอกหนึ่งทำนานไหมตา
ทำทีละดอกไม่ได้ต้องทำทีละเยอะ
แต่ว่าก็น่าจะนานพอสมควรเนาะ
นานครับแต่ก็คุ้ม
โอ้ แสดงว่าคุณตานี่มีพื้นฐานด้านศิลปะอยู่แล้วนั่นเนี่ย นี่
การบ้านไม่เคยส่ง
อ้าวการบ้านไม่เคยส่ง โอ้โหตายแล้ว
วิชาศิลปะนะ
อ่ะ
ถ้าได้ส่งการบ้านทีนี้ ครูเอาขึ้นบอร์ด
ทำไมอ่ะ
ประจานไง
ทำสวย โอ้โหแสดงว่าตาเก่งศิลปะสิ
นานๆได้เห็นที เอาขึ้นบอร์ดประจาน
อืม โอ้สุดยอด
ลุงก็มายืนมองนะโอ้ อาจารย์เขาบอกอาจารย์มาเห็น
อ่ะ
ไงขึ้นชมผลงานตัวเองเหรอ
อ่า
โอ้
อ๋อ แล้วตาจบชั้นอะไรตาขอโทษนะคะ
จบป.7
จบป.7 ดีนะที่ไม่ตอบว่าจบชั้นสองหนูไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่งหนูอยู่ชั้นสอง
จบป.7
เออจบป.7
จบมศ.3
โอ้สมัยก่อนมศ.3ใช่ไหมตา
ก็ใช่ไง รุ่นสุดท้าย
อ๋อ อ๋อสุดท้ายเลยเนาะ
แล้วก็มศ.5
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็ รามคำแหง
อืม แล้วตาเคยทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมแล้วมาค่อยมาทำอันนี้
หลายอย่างครับ
หลายอย่างโอ้เก่งมากๆเลยคุณตา คุณตาเก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะท่านผู้ชมนะผู้ชมคุณตานิดสุดหล่อ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานของคุณตานะคะ ดอกหนึ่ง40 บาท ตาดอกหนึ่ง40 บาทใช่ไหม
ครับ
หนูขอซื้อดอกละ100ได้ไหม
แล้วแต่ให้เลยครับ
แล้วแต่จะให้เอ๊ะแล้วว่าดอก20 บาทได้ไหม
ไม่ได้ครับ ลดไม่ได้เพิ่มได้
<laughs> อ๋อลดไม่ได้เพราะหนูเก่งนะเนี่ยคุณตา ก็สามารถมาอุดหนุนคุณตาได้นะคะ ทุกคนที่ตลาดวโรรสนะคะ ตรงโซนข้างหน้าตรงสะพานนะคะ ทุกคนนะ ถ้าใครที่อยู่เชียงใหม่ก็จะรู้ถ้านุดาบอกว่าตรงสะพานนะคะ ทุกคนจะรู้เลยนะคะ ตรงด้านหน้านะ ก็จะเป็นงานฝีมือของคุณตานิดนะคะ คุณตาบอกว่าถ้าไม่มีใครมาซื้อคุณตาก็ไม่มีค่าข้าวเนาะตาเนาะ วันนี้คุณตายังไม่ได้ทานข้าวคุณตาบอกว่าแล้วแต่จะให้นุดาวให้20 บาทดีกว่า เอ๊ะ20 บาทดีไหมนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวนุดาวก็จะให้ตังคุณตานะคะ ดูนี่จะให้ FC ดูนะ อันนี้คือหาง อะไรตา
ตัวแมลง
ตัวแมลง ว้าว
จะเกาะสีฟ้าข้างล่างอ่ะ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ เหมือนผีเสื้อเลยตา
ก็เหมือนสิ
เหมือนผีเสื้อเลย
ก็ผีเสื้อไง
เอาเหรอ
แต่ไม่ใช่ butterfly มันเป็น moth
yes โอ้ยเก่ง
ผีเสื้อ
butterfly โอ้โห เก่งภาษาอังกฤษ
moth ผีเสื้อกลางคืน
โอ้
ใช่ไหม
yes <laughs>
เพราะมันเหนื่อยมันก็หุบปีกบินบ้าง ผีเสื้อส่วนใหญ่จะกางปีกนอนทั้งคืน
แล้วมะม่วงภาษาอังกฤษเป็นว่าอะไรตา
Mango
กล้วย แปลว่าอะไรกล้วย
ลองมูลบานาน่า
<laughs> กล้วยแปลว่า banana แสดงว่าคุณตาเก่งภาษาอังกฤษนะเนี่ย
เขาเอกภาษาอังกฤษ
โหโห
วิชาเอก21เล่ม จะเอาอะไรอีก
เอาอะไรดีนะดูสิทุกคนนุดาวพูดถึงผีเสื้อคุณตาบอกว่ามันไม่ใช่ butterfly นะมันเป็นแมมมอส <laughs> แมมมอสแปลว่าอะไรอะแม่กลางคืนเหรอตา
ไม่ใช่ แมมมอสมอสเฉยๆครับ
มอสเฉยๆอ๋อ
แมมมอสอะไรเหมือนช้าง
เก่งเอาไม่ใช่ elephant เหรอตา
แมมมอสมันช้างดึกดำบรรพ์ไง
อ๋อโอ้โหเจอเอกภาษาอังกฤษนะคะท่านผู้ชมมาทำผีเสื้อทำดอกไม้ที่นี่ ไม่ธรรมดาคุณตานิดคุณคือ นักผู้บริหารหรือเปล่าปลอมตัวมาทำผีเสื้อหรือเปล่าครับ <laughs> คุณคือผู้บริหารใช่ไหมครับ อุ้ยนุดาวขอโทษค่ะทุกคนนุดาวพูดจาไม่เพราะนะคะคุณตาคือผู้บริหารแน่เลย แล้วก็ปลอมตัวมาเป็นคนทำ butterfly <laughs> โอ้ทุกคนตาน่ารักจังทุกคน นุดาวอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าห้ามดราม่าว่าพูดอย่างโน้นอย่างนี้นะทุกคนคือเราแค่อยากจะแซวอยากให้สนุกสนานเนาะไม่ได้มีอะไรเลยถ้าใครที่มาแถวตลาดวโรรสก็สามารถมาอุดหนุนคุณตานิดได้เด้อทุกคนเด้อดอกละ40 บาทคุณตาบอกว่าเพิ่มได้แต่ลดไม่ได้นะคะก็ขอให้ลูกค้าคุณตามาสนับสนุนคุณตาเยอะๆนะถ้าเห็นคลิปนี้นะทุกคนเนาะคุณตาชื่อคุณตา
อันนี้ครับ
ตานิดรูปหล่อพ่อรวย <laughs> หนูดาวเห็นขอบสีเหลืองๆนะ <laughs> ก็เราไม่ว่ากันทุกคนถ้าเรามีจิตใจที่จะช่วยก็ช่วยไปนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะให้ตังคุณตานะทุกคน100 บาทนะคะคุณตาแล้วคุณตาจะให้หนูกี่ดอกหนูให้100 บาทเนี่ย
หนึ่งดอกครับ
ฮะ
หนึ่งดอก
ทำไมให้น้อยจัง สัก5 ดอกได้ไหม <laughs> พูดเล่นหนูไม่เอากระตาสักดอกหนูไม่เอาหรอกหนูให้ตากินข้าวแล้วกันนะ ตาอวยพรให้หนูหน่อยได้ไหม ให้ยังไงดีอวยพรให้หนูยังไงดีนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ให้ถูกรางวัลที่1ได้ไหมอ่ะไม่อยากเอาแข็งแรง
ไม่เอา อย่าไปหวังไอ้หนึ่งในล้าน
ทำไมอ่ะก็อยากได้อ่ะ
อย่าไปหวังมันสองตัวยังไม่ถูกใช่ไหม
<laughs> รู้ได้ยังไง
ใช่ไหม
<laughs>
หนึ่งในร้อยยังไม่ถูกจะเอาหนึ่งในล้าน
ก็อาจจะฟุกก็ได้ไงให้ตังตา100หนูอาจจะได้กลับมาสัก1 ล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับแสนก็ยังดีอะรางวัลที่สอง มีตั้งหลายรางวัล
<laughs>
ใช่ไหมมีตั้ง5รางวัล
แต่หนูไม่ซื้อหนูจะถูกไหมเนี่ยตา ก่อนอื่นหนูต้องไปซื้อก่อนไหม
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องเสี่ยง
เอาเป็นว่านุดาวจะมอบตังนี้ให้คุณตานะทุกคนนะ100 บาทนะทุกคนนะก็ ให้คุณตามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะทุกคนเนาะนุดาวเองก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคนอย่าดราม่าอะไรนะนุดาวไม่มีอะไรเลยทุกคนนุดาวก็บุคลิกแบบนี้พูดแบบนี้นุดาวไม่ได้มีเจตนาถ้าพูดผิดยังไงหรือทุกคนคิดว่าอาจจะไม่สมควรเลยยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนนะเพราะนุดาวเองก็อาจจะไม่รู้วัฒนธรรมประเทศไทยสักเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษจริงๆเนาะอ่ะ คุณตา อวยพรให้ FC หนูหน่อย ให้คนดูหนูเยอะๆเยอะๆแล้วก็ให้
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
FC รัก
มีโชค
อ่ะ
มีลาภ
อ่ะ
อย่าเจ็บ อย่าจน
อ่ะ แล้วก็
เดินทางไปไหนปลอดภัย
อ่ะ
ทั้งไปทั้งกลับ
จ้า แล้วก็ ขอให้คุณตาพรไหนอันประเสริฐขอให้กลับไปหาคุณตาเหมือนเดิมเด้ออันไหนที่คุณตาอวยพรหนูนะอ่ะให้ตากินข้าว100 บาทเย้คุณตานิดรับรางวัลไป100 บาท <laughs> โอเค บ๊ายบายตาบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อันไหนอันไหน